อ้าวอยู่นี่เองเออเอลซ่า ลงไปใส่นั้นในเครื่องซักผ้านั้น เดี๋ยวแม่หมดมานะ เวลาแม่หมดป่านั้นมึงต้องตายแน่ๆเลย ราพันเซล ลงมาเล่นกับเราสิ ในนี้มันสบายมากเลยนะ มาสิ ราพันเอล เนี่ยเรามานอนเลียกันในเครื่องซักผ้านี้นะ สนุกมากเลย ราพันเอล มาสิ มาสิ ไม่เอาไม่เอา ถ้าแม่หมดกดเครื่องขึ้นมานะ เอลซ่าต้องตายแน่ๆเลย รีบขึ้นมาเร็ว ไม่มาเหรอ เนี่ย มันสบาย เอาขึ้นก็ได้ แต่ว่าอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวคันหู อุ้ยเกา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 ก่อน เกาเกานะ เออ เลียด้วย อ่ะ อุ้มเราขึ้นไปด้วยนะ ราพันเอล
ไป